ทุกคนนี่เราอยู่ที่ไหนทายมาซิทุกคนอย่าเพิ่งบอกนะเราอยู่ที่ไหนนี่นี่เราอยู่ที่ไหนทายซิ ไหนให้ใบให้ใบทีละคนอ่ะทีละคนแล้วจะใบว่าอะไรตอนนี้อยู่ที่ไหนเร็ว
จังหวัดที่มีร่มมาหนูใบ้ก่อนแล้วกันจังหวัดที่มีร่มสวยๆอ่ะจังหวัดที่มี
อ่ะ จังหวัดที่มีอะไรสวยๆนะ
ร่มสวย
ร่มสวยๆอ่ะใบ
จังหวัดที่มีครูในเมืองอะค่ะ
ที่มีครูในเมืองนะฮะอ้าวแล้วหนู
เออรู้เลยจังหวัดที่คนสวยๆอยู่กันเยอะ
อ่ะจังหวัดที่คนสวยๆอยู่กันเนี่ยตัวอย่างเช่นสามสาวตรงนี้เลยอ่ะอีกใบอีกคนยังไม่รู้
ๆอ๋องั้นก็เป็นจังหวัดที่แบบว่าอากาศดีหนาวหนาวหน่อย
อากาศดีหนาวๆหน่อย
ดอกไม้สวย
อ่าอืม จังหวัดที่
เฮ้ย
<laughs>
คิดไม่ออกแล้วอะ จังหวัดที่มีภูเขาเยอะ
ภูเขาเยอะๆอ่าอีกคนหนึ่งอ่านึกต่อไป
ๆอ่า จังหวัดที่วัดดังเยอะเขาชอบมาบนกันเยอะ
วัดดังเยอะมีบางวัดเป็นนามมงคลด้วยใช่ไหมวัดอะไรบ้างเป็นนามมงคล
ใช่ วัดดอยคำ
วัดนามมงคล
วัด
วัดดวงดี
เออวัดดวงดีวัดวัดดอยคำวัดดอยสุเทพดอยสุเทพ
วัดลอยเคราะห์วัดลอยเคราะห์ วัดดับภัยอ่าประมาณนี้
จริง
ๆวัดอุโมงค์
เยอะอ่ะวัดเยอะวัดสวยๆเยอะแล้ววัดอะไรที่ฝรั่งก็ไปแก้ผ้ากันล่าสุดแต่ที่เป็นข่าวดังๆอ่ะ
เออวัดอุโมงค์ วัดอะไร
เป็นวัดแห่งแรกของเชียงใหม่
เจดีย์หลวงเหรอ
วัดแห่งแรกของที่นี่
วัดแห่งแรกของเชียงใหม่เหรอ วัดอะไรอ่ะ
วัดเชียงมั่นไง
วัดเชียงมั่นจร
วัดิเชียงมั่นอ่ะใบอีกใบอีก
ง
ๆอุ้ย
ชาวโลกเขายังไม่รู้นะเนี่ยขนาดบอกไปขนาดนี้อ่ะ
จังหวัดที่แบบว่ากำแพงอ่ะมันเป็นอิฐสีส้มๆเยอะๆเต็มเลย
อ่ามีนกพิราบเยอะด้วยนะตรงนั้นพูดถึงจะเป็นประตูหนึ่ง
อืมจังหวัดที่มีรถแดงเยอะ
อื
รถแดงเยอะๆอ่าจังหวัดที่
มใช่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  เป็นจังหวัดที่ สถานที่สวยน้ำตกดี
อ่า
อาหารอร่อย
อาหารอร่อยเป็นจังหวัดที่มีโกเตียม
จริง
แล้วก็ตรงเนี้ยตรงเนี้ยจุดตรงเนี้ยเป็นอะไรอ่ะใบ้ใบ้เป็นตลาดอะไร
ตรงเนี้ยเป็นตลาดหนึ่งที่เป็นแลนด์มาร์คของโลกเลยที่แบบว่า
ใช่ทุกคนจะต้องรู้จัก
คนคนที่แบบมาจังหวัดเนี้ยจะมาอันนี้เป็นแลนด์มาร์คของโลกที่แบบว่าคนต่างชาติมา
อ่าจังหวัด
ในนามเชียงใหม่เขาจะรู้จักกันในนามว่ากาดหลวง
กาดหลวงเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า
ๆตลาดวโรรสค่ะ
นี่แล้วไปบอกเขาแล้วไงนี่ไงทุกคนนี่นี่อยู่ข้างหลังสาวสวยอยู่ตรงนี้เลยทุกคนเนี่ยกาดหลวงกาดหลวงตลาดวโรรส
เฉลยเลย
อันนี้เขาวาดไว้โอกาสอะไรเอ่ย ป้ายเนี้ย เหมือนกับโปรโมทเนาะเป็นเป็น นึกว่าเป็นหนังนะตอีนแรกนึกว่าเป็นหนังแต่เป็นความเป็นภาษาอะไรอะภาษา
ตลาดร้อยป
หลายภาษาเลยแบบรวบรวมอ่ะก็น่าจะเป็นความเป็นมาของ
เออ เออหลายภาษา
เหมือนการโปรโมท
กาดอะค่ะ
อ่าเป็นแนวแบบล้านนา
เพราะว่ามันแบบมีทั้งคนพื้นเมืองมีทั้งคนอินเดียมีอะไรอย่างเงี้ยเข้า
มีรถตุ๊กๆอะไรอย่างเงี้ย
เออเออเออนี่ทุกคน
มา รกรากที่เนี่ยนะคะตลาดที่นี่ก็คนอินเดียเยอะมาก
อ่ะมีรถตุ๊ก ตุ๊กหลากหลายมีความเป็นอินเดียซิกอะไรอย่างเงี้ยเนาะอ๋อ นะฮะ
จริงพวกโอโอเลี้ยงพวกเนี้ยกาแฟโบราณมันก็มาจากหาดใหญ่เหมือนกันนะ
อืม ไก่ทอดหาดใหญ่เหรอ
ไก่ทอดหาดใหญ่นี่อร่อยอยู่แล้วพี่ไก่ทอดทางใต้นี่คืออร่อยทุกที่ตรังนี่คือแบบในเกาะอร่อยมาก
คือทำยังไงก็ไม่เหมือน
อืมอร่อยมากทุกคนดูซิหมดเกลี้ยงเลยอ่ะ
อะไรคือเซี่ยวนมสูง
อืม
สมัยแต่ก่อนฉันทำงานที่ออฟอะทุกคนแบบพนักงานต้องใส่สีดำ ทุกร้านเลยทุกคาเฟ่เลย
เนี่ยทุกคนโกเตี๊ยมบรรยากาศนะฮะชั้นสองตลาดวโรรสขึ้นมาได้เลยทุกคนจ้ะมีบันไดไม่เลื่อนฮะขึ้นมาได้เลยเดินมาเรื่อยๆนะฮะ
กางเกงอ่ะจะเป็นเอ่อกางเกง
อันนี้ของแท้นะฮะโกเตี๊ยมค่ะทุกคน
ก็คือแบบว่าก็ขอให้มีค่า
โกเตี๊ยม ก็ที่บอกหาดใหญ่อะที่เป็นมีไก่ทอดหาดใหญ่ไม่แท้มันมีอยู่จริงๆเพราะถ้าไม่แท้นี่เขาใช้แต่แบรนด์คำว่าหาดใหญ่ไก่ทอดใช่ไหมแต่ไม่มีหอม ทอดให้เรา
เดี๋ยวก่อนมาถามจริงๆก่อนว่าไก่ทอดหาดใหญ่จริงๆแล้วอ่ะมันต้องมีกระเทียมไอ้
ข้าวเหนียวก็ข้าวเหนียวเคี่ยวงูก็ ทุกหอม
หอมทอดใช่ไหม
คือนี่คือโดนมาแล้วเพราะว่าทำให้ทำคนที่อย่างเอาให้ไปเจอที่จังต่างจังหวัดหรือแม้แต่กรุงเทพแบบมีแต่ของปลอมทั้งนั้นเลย ถ้าของแท้เนี่ยนะ
อ้าวเหรอวะ
ต้องมีหอมทอดโรยน้ำข้าวเหนียวร้อนๆข้าวเหนียวเคี่ยวงัวนุ่มๆแล้วก็ไก่เนี่ยต้องอบนมแช่น้ำนมนุ่มแล้วก็น้ำจิ้มรสเด็ดน้ำจิ้มนี้เป็นรองไปเลยด้วยซ้ำเพราะว่าไก่ทอดหาดใหญ่อะบางบางที่ไปไปโผล่ที่จังหวัดสุพรรณเขาใช้น้ำจิ้มแจ่วด้วยซ้ำ
เอาวาเรียกแล้วมามาหา โอเลี้ยงโอเลี้ยง
แต่เขามีหอมทอดให้นี่คือถือว่ายังโอเคเอกลักษณ์ไก่ทอดหาดใหญ่ถ้าไม่มีหอมเจียวอย่าไปซื้อ แล้วก็ข้าวเหนียวต้องใช้ข้าวเหนียวเคี่ยวงูนุ่มผ่านไปวันหนึ่งก็ยังนุ่ม
หมาส่งหูฟัง
เพราะว่าคนที่เขาขายบางคนเนี่ยเขาฉลาดเขาไม่ใช้ข้าวเหนียวคุณภาพเพราะว่า
พันเหรอ
เพราะว่า ข้าวเหนียวเคี่ยวงูก็คือมันจะมันจะคืนตัวช้ามันจะนุ่มตลอด แต่ถ้าเกิดไปใช้ข้าวเหนียวทั่วไปอ่ะมันก็ร้อนเฉพาะอยู่ในกระติก ดังนั้นเวลาพอเย็นๆปั๊บสักพักหนึ่งอ่ะออกจากกระติกมันก็แข็งแล้วไงมันก็เลยทำให้ไม่ติดใจไม่อร่อยส่วนส่วนไก่ต้องนุ่มแล้วก็หอมต้องทอดบางบางช่วงอ่ะนะครับหอมแพงเขาจะใช้กระเทียมด้วยซ้ำ แต่ตอนเนี้ยหอมนี่ต้องดูด้วยนะ เพราะอะไรรู้ไหมบางเจ้าแอบผสมแป้ง ที่หาดใหญ่เองยังยังไม่ซื่อสัตย์เลยบางที่อ่ะผสมแป้งด้วยความที่หอมแพงก็ไปหอมแดงจากมาเลก็แพงใช่ไหมเขาเลยหอมขาวก็ยังดีนะหอมขาวยังอร่อยนะแต่บางเจ้าเนี่ย ไม่มีหอมให้เลยนี่ถือว่าปลอมชัดเลย
จริงค่ะหน้า
ต้องมีหอมทอดค่ะไก่ทอดหาดใหญ่ต้องมีหอมทอด
ที่วันนั้นสั่งแก๊ปมาก็เขียนไว้ว่าไก่ทอดหาดใหญ่เหมือนกันแต่ว่ามาแล้วคือมีแต่ไก่ไก่ทอดจริงๆซึ่งไม่หอมด้วยแล้วก็ไม่มีหอมด้วย
ใช่ ใช่
ก็เลย
นั่นคือทำให้เสียชื่อ
ทำคอมเมนต์ไปว่าไม่มีไม่มีกระเทียมเอ้ยไม่มีหอม
อืม ของปลอมค่ะ ของปลอม
ไม่มีหอมทอด
แล้วเดี๋ยวนี้ไก่ทอดหาดใหญ่พมุงพม่าเขมรก็ขายกันค่ะ
เขาไม่รู้ว่าจริงๆ original เป็นยังไงเพราะไม่เคยกิน่อีก
อืมใช อืมแล้วที่หาดใหญ่เนี่ยจะมีไม่กี่เจ้านะที่อร่อยแล้วที่สำคัญที่สุดบางเจ้านะดังแต่ไม่อร่อยก็มี ขาขายเข้าแถวกันเต็มไปหมดเลยพอขึ้นชื่อว่าไก่ทอดหาดใหญ่ขายดีแต่แต่ไม่ได้ของแท้
แต่อ้อมมาเคยไปกินที่แม่สายแล้วมันจะมีไก่ทอดหาดใหญ่ที่ตัวไก่เองก็หอมหอม
อ่า
แล้วก็ไอ
ใช่
ไอตัวกระเทียมที่
นุ่มเนื้อนุ่มด้วยนะ
ที่ใส่มาคือใส่มาเยอะมากต่อให้เราซื้อชิ้นเดียวก็ใส่เยอะมากอร่อย
ทุกอย่างนุ่มหมดเลย อืมไก่เขาจะนุ่มเลยอะแต่บางเจ้านี่ไก่แข็งไม่น่ากินอืมกินแล้วไม่อร่อยถึงบอกว่ามันทำให้เสียชื่อ อืมนี่คนหาดใหญ่แท้ๆจ้ะ เลยรู้ดี
อาจจะต้องเอาสูตรมาเผยแพร่
ก็ไปเจอคนอยุธยานะเขาขายเขาบอกว่าเขาไปซื้อสูตรมาสามหมื่นเขาขายนะ มีหนังไก่ด้วยนะไก่ทอดหาดใหญ่จริงๆไม่มีหนังไก่ เออมีหนังไก่ทอดแล้วก็มีแยกหอมไก่เป็นกระปุกเล็กๆขายด้วยนะเมื่อก่อนนี้ไม่จำเป็นค่ะก็จะโปะไปบนหน้าข้าวเหนียวเลยแล้วก็แล้วก็ปรากฏเขาบอกว่า
ที่ตลาด
ขนาดเขาขาย
เป็นกระปุกนี่เกิน
เออขนาดเขาขายของปลอมอ่ะเขาบอกว่าเขายังซื้อรถซื้อบ้านได้เลยเขาบอกอย่างนี้ อืมจะเอาไปภาษาอะไร
มาเลยจ้าอีก
เห็นไหมล่ะ
มันอร่อยพี่ไก่กับเนื้อไก่
เจ้า
คนมันหิวหรือเปล่า
มันอร่อยอร่อยกว่า เค เอฟ ซี เยอะเลย
อืม นี่ฮะทุกคนตรงนี้เราชอบตรงนั้นมากเลยมีพระบรมฉายาลักษณ์สมัยที่ในหลวงรเก้าไงฮะ กับพระพันปีหลวงมาเยี่ยมเยือนประชาชนที่ประสบอัคคีภัยที่กาดหลวงแห่งนี้ทุกคนเมื่อ สี่ห้าสิบ ปีที่แล้วเนาะ น่ารักมากเลยดูค่ะทุกคนเอามาให้หน่อยสิเห็ดหอมเนี่ยนะฮะสอยเอาทุกคน นี่แหนมปลาย่นก็มานะฮะทุกคนเจ๊เจ๊หงน้ำพริกหนุ่มนะฮะแต่ชั้นสองเรามีคาเฟ่หนึ่งเดียวจากนี่จ้ะ นั่งห้อยขาตรงนี้ได้เลยแล้วก็นั่งชิลๆนี่ฮะ
กำลังแบบทดลองอะไรสักอย่างแล้วหนีออกจาก
นี่ฮะทุกคน อันนี้เราอยู่ตรงตรงนี้ใช่ไหมตลาดกาดหลวงทุกคนอันนี้ไปวัดแสนฝางก็จะเดินทะลุมาศาลเจ้าพ่อกวนอู วัดนามธารีนะฮะจะเป็นแนวแบบแนวซิกใช่ไหมคะแล้วก็เดินอันนี้ไปท่าแพตรงนี้ทุกคน นะฮะผ่านท่าแพ นี่ฮะสะพานจันสมอนุสรณ์เหรอฮะตรงนี้เขาเรียก วัดเกตตรงนี้ฮะวัดเกตเป็นวัดของคนเกิดปีจอนะทุกคนใครที่เกิดปีจอจะไปวัดเกตการามทุกคนไปทางถนนเจริญเจริญราษฎร์ทุกคนจริงๆเจริญราษฎร์ต้องสะกดราษฎรนะเนี่ยแต่เขาใช้ชอช้างตลาดต้นลำไยก็อยู่ตรงข้ามกับกาดหลวงเลยทุกคนจ๋านี่ฮะ นี่สะพานนวรัตน์ที่เราเดินจากรถไฟมาเราเดินจากตรงนี้ฮะเมื่อเมื่อวานเมื่อเช้าถูกไหมฮะ เดินมาเรื่อยๆผ่านวัดอุปคุตแล้วก็เข้าท่าแพทะลุมานี่เลยทุกคนเลิศไหม นี่ฮะสวยงาม